แมว แมว แมวเฝ้ารถ ได้เท่าไหร่นี่ค่าเฝ้ารถนี่ เฮ้ มีรางวัลหรือเปล่าเฝ้ารถเนี่ย เฮ้ โอ้ยทำลายด้วยเฝ้าให้เขาได้ทำลายหรือเปล่านี่เฮ้ ดู <laughs> มาวัดถ้ำเสือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนเฝ้ารถให้ดู ทุกคนเฝ้ารถเนี่ย ไหน ไปกินอะไรยัง เอาไหมแมวเลียเอาไหมโอ้มีเห็ดมีมัดด้วยนะนี่ หืม ตัวนั้นก็สบายอีกแบบหนึ่ง <laughs> จ้าเอ จ้าเอ เฝ้ารถให้เขา
อยู่ไหนแมวเลีย